ใช่ไป
เอาไว้เอาไอ้นี่แหละมันคือของใหม่
บ่บ่บ่ครับอย่าอย่าอย่าคิดจังซั่นเพราะว่าอิหยังว่าติเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟน่ะมันสิมีความร้อน มันสิกลายเป็นกรอบเพิ่นนี่แตกลายงาบัดนี้โอ้ยคักกว่าพระสมเด็จ
อืม เออ อันนี้นะพอเปิดสวิตช์มันสิขึ้นมันสิไฟไฟเห็นบ่
แม่นครับเป็นไฟรีอัน daylight เป็นไฟนั่นบอกยามเว็น
อ๋อ ไฟนี่บ่เปลืองน้ำมันบ่
บ่เปลืองไฟ มันกิน มันกิน
คันคันเปิดเครื่องมันมาเลยเตี๋ย
น้อย แม่นครับ เปิดสวิตช์นี่ขึ้นเลย
อ๋อ
มันกินไฟน้อยอีหลี
เปิด เปิดเครื่องคือมีไฟ
มันกินไฟน้อยมาก เปิดแม่สิเปิดจั่งซี้ไว้นี่หมดมื้อแบตบ่หมดเอา
กลางวัน กลางวันกลางคืนเปิดจั่งซี้ได้หมดเนาะ
อ๋อหมายถึงว่าเปิดเครื่องเธอจะมาเลย
แม่น
คือจังมอไซค์สมัยนี้เตะ
แม่น
ก็
แง่ตาไปซั่น
บัดนี้หน้าปัด พูดถึงหน้าปัดตัวนี้
พูดถึงหน้าปัด อันนี้คือความเร็ว
มัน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 สิอันนี้ความเร็วอันนี้มันสิบอกแบต
แม่นอันนี้บอกแบตอัน
ปริมาณแบต
อืม
นี้ทริปนี่คือเราขี่ได้จักกิโลแล้ว
อ๋อตัวนี้มันจะขึ้นนี่
แม่นแต่ว่าเราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่มันก็สิรีรีศูนย์ศูนย์
รีรีให้ไหมบ่
อ่า
แม่นรีศูนย์ศูนย์แม่น
อ๋อระยะเวลาการเดินทางเขาสิฮู้
แม่นครับแต่บ่เป๊ะเด้แต่ว่าก็คร่าวๆมันบ่เป๊ะมันบ่เป๊ะคือรถยนต์เด้
หืม อืม แม่น
มันก็พอคร่าวๆ
เพราะบางครั้งถ้ามันโดดหลุมมันก็เคลื่อนแล้ว
แม่นไอ้นี่
อันนั้นเช็คแบต
แบตนี่ถ้า
จัก จักอันจักอันตราย
ถ้าหมดพู้นล่ะเนาะอัน
แล้วมันก็เสมอขีดหนึงแหละ
คันคันเราจอดอยู่ซื่อๆแล้วเปิดสวิตช์ซื่อๆนี่ไฟมันก็สิเต็มจั่งซี้เดะแม่นว่าหมดจนได้จูงก็ตาม มันสิลดลงตอนเราเร่ง
อ่าอ่าแม่
ตอนเราเร่งตอนเราขี่มันสิค่อยๆลดลงเทื่อละขีดเทื่อละสองขีด
คันคันซ้ำใดจังเป็นแต่จอดเฮียนใดเฮียนหนึ่งชาร์จ
แดง
แดงเบิดนี่
บ่ได้ก็แดงกับเขียว
เออมันสิเหลือจังซี่เลย
ส่วนมาก ส่วนมาก
เพราะอย่าให้อย่าให้มันเบิดในแบตครับ
ที่ แม่นครับอย่าให้จนว่ามันขึ้นเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วไฟกะพริบกะพริบกะพริบอันนั้นนี่คือ.